แซ่บบ่
กว้างแฮง เลาะบ่ไหว มาเบิ่งเครื่องทะเล ซื้อขนมไปให้อันวิวรัน สบายดีทุกคน ตอนนี้เรากำลังสิข้ามไปหนองคาย สิไปตลาดนัด ไปกับดูเด็กน้อยลงน้ำ ก็จะย่างก่อนล่ะ จ่ายเงินกีบ 20,000 คนหนึ่ง เด็กน้อยฟรีติ
เออ เด็กน้อย ขึ้นรถ ขึ้นรถ ขึ้นรถ
ปีรถ ปี แป๊บนึง แป๊บนึง
ไปเลย ขั้นพุ่น
คันใด ไว ไว ไป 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 ทางไหน ทางนั้นติ ข้างหลัง ข้างหลัง สบายดี เป็นต่อ ไปไสมาเนี่ย เอา
ไปเที่ยว
ไปเที่ยว ตอนนี้เรากำลังอยู่เทิงรถ กำลังสิขี่รถข้าม
ไปโลตัส
ไปโลตัสว่ะ เออ ไปน้ำ อันนี้แม่นราคา ลด ตอนนี้เราอยู่ถนนคนเดิน ขอบคุณ อุ้ยหมู
ไม่เห็นนาน ไปใส่มาไปเที่ยวใส่มา
เอาตัวนี้
อันไหนคะ
ตัวนี้ก็ได้
มาด้วยกันไหมคะ
ตั้งแต่ก็ได้ ตั้งแต่ได้วะ
เดี๋ยวสิคิด40 บาทจ้ะ
ใส่น้ำกันบ่คะ
เดี๋ยวจับเลย
จับเลย จับมือต่อ
ซิมก่อน
ตัดเองเลย แซ่บวะ ส่งแล้วได้เปล่า ผสมดิ
อืม
ผสมดิบ่
อืม ผสมบางๆกินบ่ ชอบบ่
มีแบงค์ร้อย
เดี๋ยวเนาะ
คนนี้เงิน10 บาท
อืม อืม
แห้งเลย
แซ่บ ขนม เจ้าซ้อมเพลง เต้นเลยไหม
ขอเพลงจือบอจือนั่น
40 บาท
จือบอ
แม่บอก
ได้เต้นน้ำ
40 บาทอ่ะ
40 บาท นี่ไป ไป
อ่ะ
เจ้า
ยังไปคนที่ ก็เต็มหมดละ
เดเด ไม่อยู่เลย
แซ่บว่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนเทศบาลหนึ่งสว่างวิทยานะคะ วันนี้ก็เป็นอาทิตย์สุดท้ายแล้วที่เราจะได้มาร้องเพลงแบบนี้นะคะ ก็สำหรับใครที่มาแล้วนะคะ ก็เชิญนั่งชมแล้วก็กินขนมอร่อยอร่อยแบบนี้นะคะ ขออนุญาต test sound สักครู่หนึ่งนะคะ อันนี้ค่ะคุณเนาะ หายไปได้ไหม
มันล้น
แซ่บเนาะอันนี้ก็แซ่บเหมือน แต่ที่มันลองต้มดิที่กินก็มันแซ่บ เข้าอ่ะ โอ้กับตักขนาด โอ้แซ่บหวะ
โอ้ยมันโลดออก เขาเจ้าเสพสด ชิมเลย
นี่ผม ไม่จะเพื่อนนี่
ครั้งแรกว่ะ
ครั้งแรกเลยกัน
เออเสียม แค่แดง แต่ว่า มีคนชอบเบิ่ง
แซ่บอยู่
มันรสชาติแปลกๆ มันจะออกลาบ ออก คล้ายๆลาบ คนปิดรถไฟนะ ไปเด้อไปเด้อ ปลาหมึกมาครับนะ จิ้มนะ ไม่ให้เราหนึ่งเลยไหมนะ ไอ้พวกอันนี้เขาเจ้าขายเขาได้
สู้ได้หรอ 65,000 บ่แม่นดิ แซ่บอยู่หวะ
ครับบุญ
มันมีปลาทูมีอย่างตอนเนี้ยเจ้า
ขอบคุณนะคะต่อไปก็เป็นเพลงที่ชื่อว่า
ใจกินบ่รอด ยังมีหน้าไหนนะ นะ
อยากมองเธอในแง่ร้ายครับของโยคีเพย์บอย
ก็ต้องมีใครเคยฟังเพลงนี้ไหมคะ
ใช่นะครับ
ที่เหงื่อทิมบ่ทิมค่ายๆเนาะ
สำหรับใครที่มาแล้วนะคะก็เชิญ
เก็บเมียนพี่
นั่งกินอาหารด้านหน้าได้นะคะวันนี้บรรยากาศดีมาก แต่หนาวเกินไปนิดนึงนะคะ
ไอ้บุญแม่ถึงไอ้บุญ ใช่ นี่ว่า ไปตัวนี้ตัวนี้น้ำ เห็นต่อ หนึ่ง อะไรหนึ่งสอง ต่อเบิ่งกล้องเนี่ย
สำหรับโอเค
หนาวบ่มื้อนี้ มื้อนี้หนาวหนาว อยู่แคมป์ของ เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเทิง วิ คือชมโชว์ ยังบ่สุดได้บุกเลย อ่ะ ปลาโต ยังอีกไก่ ปลาอยู่พุ่นน่ะ ดี อยู่พุ่นน่ะ โอ้ ยางบ่ไหวที่บอกฮอดพุ่นพุ่นน่ะ มาแม่มาถ่ายรูปนะ ทั้งรวมเขาเจ้าจะขายเครื่องทั้งเทิงเขาเจ้าจะให้อัน ถ่ายรูปชมวิว วิวงามงาม ระบายสี เก็บเข้า
สดสะอาดปลอดภัย สลัดกินฟรีไหมครับ สดสะอาดปลอดภัย กินฟรีไหมครับ กินฟรี
กูซ้อนไปพอดี
มาลำ
ลำลำลำ
ซื้อเสื้อนี้ไปใส่ ตัวละ100 บาท
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เสื้อเคยอยู่ลาวเลย หึ ไปใส่ละ บ่เห็นไผละ เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป
ถามหน่อยหนูดูชอบลำ
ผักสลัดอินทรีย์ไหมครับ สดสะอาดปลอดภัย ผักสลัดอินทรีย์ไหมครับ สดสะอาดปลอดภัย
ไอ้กองจุ่ม <laughs> กินตัวอย่างนี้
หมูเด้งมัน
หมูเด้ง
หมูเด้งหมูเด้ง
จิ๊ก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 
อ๋อลม
หมูเด้ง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 
หมูเด้งหมูเด้ง มันเป็นตะแลม ตะแลมหมูเด้ง ลมแหง
น้ำ
คะเข้าห้องน้ำที่ร้านสิ้นนะคะร้านสิ้นจะ10 บาทถ้าเทศบาลกลับคืนไปจะ
กว้างแหง รอบ่ไหวของยาวๆพู้นนะ 50 บาท ขนมถ้วย มาแวะหาอันเจ๊ก้อยมาเบิ่งเครื่องทะเล เพิ่นสิซื้อหอยแครง เขาเจ้าฝากซื้อปลาหมึกว่ะ ปลาหมึกกล้วยว่ะปลาหมึกหยังอันนี้ หางหมึก พูดผักมามันแข็ง เอาปลาหมึก ปลาหมึกโลหนึ่งแล้วก็ซื้อหอยแครงเพิ่ม
มาจุ๊บ เป็นคนบ้าน
ก็ใส่น้ำก้อนให้ ไส้กรอกอีสาน ของหนึ่ง
แบบนี้นะ
ไปมาพี่ มาพี่นำก้นมา มาแวะเซเว่นซื้อขนม ไปให้อันเดียวรัน
เอาตะกร้าก่อน
เดี๋ยวมาพี่ เอ้ยเอามาจับมา จับตะกร้ามา โอเค นี่
อันนี้แหละ
อยู่ใส่ว่ายูปิยูปิเห็นบ่
อยู่
นี่อยู่เฮิงนี่ นี่ๆๆ อยู่ปีนี่
นี่พี่โจดเลย ก็มีอะไรนั่นนี่ หาว่าตั้งนานขนม
นี่ มานี่
เออ ไปล้างไม่ร้อนเลย
เอาขนมบ้านเนาะ
อันนั้นคนลงมาเบิดแล้วบ่
ครับ คนไปล้าง ไปล้างหลังบ้าน คนไปล้างหลังบ้าน สองทุ่มไปออกมานะ
ใส่กะสิโยกเคาน์เตอร์เข้าไปข้างในคือกัน เยลลี่ตุ๊ปปี้ อันไหนอ่ะ อันนี้เหรอ ก็บ่แม่นอะ อันนี้หนึ่งแถมหนึ่งค่ะ ลูกค้าหยิบมา
อ๋อ แม่นบ่
ใช่จ้ะ
เอาอีกอันหนึ่ง
แม่น เอาแบบนี้นะ
ตัวนี้หนึ่งแถมหนึ่ง แม่นบ่
โตวัยรุ่นน่ะ ส่วนลด 12 บาท เหลือ 165 ออมมิเตอร์ไหมคะ บ่มี บ่มีนะ เครื่องนั้นละ ไปเปิดทำไมเยอะแยะเนี่ย ไปเปิดแล้วไง
อันนี้อะไรอ่ะ
ผักเครื่อง ไป บ่จื่อซ้ำของลูกน้ำมีหยังแน่ บ่จื่อ ของลูกน้ำ จื่ออยู่หวา หนาวบ่ ฮอดลาวแล้ว กลับบ้าน กลับบ้าน